ค่ะตะวิน
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างร้อนไหม
ไม่วันนี้อากาศพอดีครับ วันนี้ไม่ไม่ร้อนไม่หนาวพอดีอากาศพอดี
ไม่ร้อนไม่หนาวเนาะ
เออพอดี
ค่ะอากาศพอดี
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมตาวินว่าเพิ่นบ่ฮ้อนมื้อนี้แต่ว่าก็อยากฮ้อนนิดๆอยู่ดิตาวิน
ครับไม่ร้อน ก็ยังดีกว่าทุกวัน
ค่ะ แม่นบ่ค่ะป๊าดแตงโม วันนี้บ่าวเฒ่าเหมาแตงโมมา คุณนะคุณผู้ชม ตามลูกโตๆเอามื้อนี้จะพามาหาเจลอตเตอรี่คือเก่านะคะ เจลอตเตอรี่เพิ่นได้หยังกินแลง
และทอดเนื้อค่ะ
สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอน
แรงแรง
ค่ำๆนะคะผู้ชมค่ำแล้วนะคะ
ย้ำแรง
มื้อนี้ มาหาเจลอตเตอรี่คือเก่า มาเบิ่งว่ามื้อนี้เจเพิ่นได้หยังกินแลงอิหยังนี่เจ ไส้กรอกบ่นี่
กรอบวันนี้ไปตลาดก็เลยแวะหน่อย
ซื้อ อ๋อ ได้ไส้กรอกมา อ่าท่านผู้ชมเจเพิ่น จะทอดเนื้อมากินข้าวแลงนำเจนะคะ
ทอดเนื้อค่ะ
วัด เจให้หนูถามหน่อยเจ
อะไรคะ ไม่ยังคะ
เอาอย่าย่างไปย่างมาเลยเจหนูเวียนหัว เนื้อหมดเจทอดหมดนี่บ่เจ
ค่ะ
ป๊าด
เอาไฟขึ้นรุนแรงเห็นไหมหมู
หืม เอาใส่ใส่เบิดเลยวะ
บ่เหลวไฟคือแห้งแท้
บ่แห้งดอกไหม้เลยล่ะ
ไว้ มันไม่ได้นะแม่หมู
จ้ะ ทอดเนื้อกับอะไรวันนี้เจ๊
ผัดกะเพราค่ะ แล้วก็พริกน้ำปลาค่ะ
ผัดกะเพราทอดเนื้อ
เอา เอาไหนไม่เจ้แม่แม่หมู
เอายังล่ะ
ต้องซ่อน
ต้องซ่อนเลยบ่ โอ้ยพูดอะ แขนไว้คู่แก่ของเจ ต้องซ่อนสั่นเจว่า เอา
มันแรงเกินไปไหมแม่หมู
ค่ะไฟแห้งอยู่จ้ะเจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟแรงอยู่ค่ะ
เดี๋ยวนะเจ๊ต้องเอาออกก่อนเนาะ
อ่าค่ะผู้ชมมื้อนี้นะคะ ค่ำคืนวันที่สามสิบเอ็ด
มันจะไหม้ก่อนเนี่ยแม่หมู
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะมื้อนี้บ่าวเฒ่าเพิ่นว่า เพิ่นได้แนวทางจาก ปู่หนองบัวแดงมานะคะผู้ชมแล้วก็ชุดสามตัวคนด่านขุนทดนะคะผู้ชมจังทะเบิงน้ำกันงวดนี้บ่าวเฒ่า
ว่าได้แม่หมูมันแห้งเกิน
เพิ่นได้มาตัวใดเพื่อเป็นแนวทางนะคะผู้ชมงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเอาบ่าวเฒ่ายังประมาณบ่เจ๊
มันมาเทนึงเหรอค่ะ
เพิ่นมาเทื่อนึงแล้ว
จ้า
เอาค่ะผู้ชม
เดี๋ยวเจ๊ต้องเอาออกก่อนมันแห้งโพดแม่หมู
รอบ่าวเฒ่าจะข้าวก่อนนะคะ
เดี๋ยวเจ๊จะเอาไหม โอ้
เพื่อมักเพื่อชอบน้ำกันไก่หอดมือแล้วใกล้จะได้รุ่นแล้วนะคะผู้ชม
เดี๋ยวแบบ
เอา
สามเอาสามตัวไปเลย
พอเซียนสยานะคะผู้ชมตัวใดล่ะพ่อ
เออเอาสาม สองศูนย์หกเอาตัวเดียวคู่เดียว
ตัวเดียวคู่เดียว
เออบน
พอเซียนสยานะคะผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นอยากแบ่งปัน เอฟ ซีนะคะ
แบ่งปันให้
อืม
สองศูนย์หก
สองศูนย์หกแม่นบ่พ่อ
เออ ตัวเดียวละ
อืม
เบาอีกดอกตัวเดียว
มั่นใจเลยแม่นบ่พ่อ
มันใจว่ามันเป็นร้อยโย ขั้นขั้นขั้นสิวิ่งไงวิ่งศูนย์
ค่ะผู้ชม โอ้ ค่ะ วิ่งถ้าวิ่งก็คือวิ่งศูนย์
เออบนหนึ่งวิ่งก็วิ่งศูนย์
คุณพ่อเซียนชยานะคะผู้ชมเพิ่นอยากแบ่งปันแนวทาง เพิ่นว่าเพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นอยู่นะคะ เพิ่นว่า สองศูนย์หก บ่ได้ตัดบ่พ่อตัดบ่พ่อ
บ่แล้ว แล้วแต่ผู้เพิ่นมักจะว่าบ่ตัดใส่ไป
แต่ว่าพ่อเน้นตัวเดียวคือสองศูนย์หก
เออ
แล้วก็ศูนย์หกแม่นบ่พ่อ
เออแค่นั้นล่ะ
ค่ะ เอาท่านผู้ชม เพื่อมักเพื่อชอบนำพ่อเซียนไชยานะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ โอ้ถือว่าโชคดีเนาะเจเนาะสำใดสำหนึ่งพอเซียนไชยาแล้วบ่ค่อยบอกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบ่ค่อยเว้ามื้อนี้จังใดบุเพิ่นจังมาบอก
เออ
อยากแบ่งปัน เอฟ ซี โอ้เนาะ
ใจดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ดีดีค่ะมื้อนี้
ไอ้เจ๊ทอดเบิดรวด
ใกล้จะฮอดมื้อแล้วป๊าดทอดอีหลีบ่เจ้
เออขั้นทอดหลายเที่ย
ป๊าด จังใดจังสิกินเหลือล่ะนี่
เว้าถือติ
จ้ากินสามคนทอดสิ้นว่ามันโลหนึ่ง
โลนึงอ่ะนะ
ป๊าดเจ้
แม่หมูเว้าไป
เอากระแมนตัวซ้ำโลหนึ่งเนาะ เอาท่านผู้ชมมากินน้ำมากินซอยเจลอตเตอรี่เนี่ยเด้อค่ะ
กะกะทอดเพีย เอฟ ซี นั่นล่ะ แซ่บบ่แม่หมู
ก็แซ่บอยู่เด้อค่ะแม่หมูซิมึงแล้วแซ่บอยู่
เขา
พุ่นนะคุณผู้ชม เนื้อแห้ง ทอดแซ่บๆเนาะ พุ่นนะเจเพิ่นหิว ค่ะขอบบุญขอบคุณ
ซิมซิม
พ่อเซียนไชยานะคะท่านผู้ชมเพิ่นให้มาเม็ดเดียวคือสองศูนย์หก
แม่หมู
เพิ่นว่าถ้าวิ่งวิ่งศูนย์นะคะผู้ชม แม่นหยังละเจ
บายไปกินไป
อย่าว่าอิ่มเด้อ
เป็นไปแล้วบ่
<laughs>
แก้หิว
เจทั้งกินทั้งเฮ็ดนะคะผู้ชมผู้เจมันว่าเป็นหิวมันว่า
หมูเออ
บ่ว่าแต่แม่หมู
ผู้ใดกินได้ก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะแซ่บเออ
คน คนกำลังจะพี่เนาะ
บ่ว่าแต่แม่
เรา
เอาบาเถามาแล้วค่ะผู้ชม
หมู
เอออย่าว่าเราซอบเราว่าแม่หมูหามว่าเราซอบ
ถ้าว่าสอบนี่ตกใจแห้ง
กันว่าแม่หมูซอบนี่เราเครียดเลยพี่น้อง
อย่าว่าสอบ
เออ ลุงกับหลานได้อพี่น้องได้ออันนี้หลานเบาเท่าแม่หมูเออ
ค่ะ
แม่หมูเป็นหลานอืม โต
มันจะสิพัดแต่เผาตัว
ไปแม่ไปซอยตะวินจัดของไปแม่ <laughs> มันทางได้กินเนื้อมันบ่ไปแล้วเนี่ย
มันไม่ได้กินทอดเนื้อเจนเนาะ
อ่า สวัสดีครับเจลอตเตอรี่
มื้อนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเอาเจมา
เจ้เพิ่นทอดเนื้อโลหนึ่งพุ่น
เออ ถอดเนื้อโลหนึ่งมาเจ
จ้ะ
เจได้หนึ่งเขาอยู่ป่ะ
หนึ่งนิดนิด
หนึ่ง
อ่าหนึ่งเบ้า
มอแมนเจได้มาแล้วบ่เผาได้ว่าเจก็ได้เบาๆ
เออแมนเออ
ป๊าด
ลืมลืมบอกเจไว้ท่านผู้ชมเบ้าเถาก็ได้
แล้วพอเป็นอย่างอุ่นนิดนิดมาแล้ว
อ่านะเจนะเอ้ามื้อนี้คือ
กินได้คือเรา
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บแซ่บ
คือดูเท่ดูย้อนยุคดูอ่าธรรมะทแม่งเจมื้อนี้ไหมดูเอ้า
เพิ่นได้
ใส่ยังสีเจน่ารักดิ เอฟ ซี มีแต่ชมมาเจน่ารักไหมเจ
สีว่าโอ๊ยจะบ้าหนารักหนาเล็กเลย
เออนั่นนั่นคันว่าน่ารักแน่เจแล้วจะ
ทรายรส
จะแดนรถ
อัน
เออ
เอาแต่สีว่าทุกฟางมันนี่สั่ง
พุ่นน่ะ
อย่าแดนเจอย่า
หมวกมาใหม่ก็เลย
อ๋อ
ใส่ให้แม่หมูเบิง
เออเออเอาเจ
แม่หมูเลยว่าเขาได้สีหวานแท้เอาสั่น
คักคักเจหมวกเขาท่านี่โอ้พี่น้องเมืองชุดเลย เออ
พุ่นน่ะ
คือเป็นคือคือเป็นเจคือเป็นเจคือเป็นสันๆนั่นสิเจ
อันลินลินเว้ย อ้าว มันสอบลง
มันสบ่พี่น้องเอาเจคือเป็นสันๆพี่น้อง
มึงดูอะไรเบ้าเท่าเกิดไปคู่บักใหญ่นะอ้าวเอาหัว
เออ เออ ให้มันอยู่ในลาเจมันอยู่นับนี่ท่านผู้ชมมันบ่ไปใส่
จักหน่อยก็ ได้ขี่กันย่างมันตัวนี้
เออ แล้ว อ่าดารา
พุ่นน่ะ
อันเดี๋ยวออกกล้องพี่น้อง
ก็เลยล่องสีนี่ให้แม่หมูเบิ้งแม่หมูว่าน่ารักดีว่าจัดบ่น่ารักก็ว่าน่ารักโลดถอดสนุก
อ่า เขา เขาท่าเจเขาท่า
จักคักบ่คักแล้วไปก็บ่
ไปท่านได้ออก
ออกอยู่
ใส่ไว้รถเจใส่ไว้รถใส่ไว้
อันซื้อพึ่งพึ่ง
บ่ละแก่อยู่
อ่า
อะไรแก
อ่าเจแรงเนี่ย
เอาเจ๊ทอดเนื้อเนี่ยเนื้อเด็ดเดียวบ้าเท่า
ป้าดพี่น้อง
อันปกติว่าจะบอกบ้าเท่าเลยล่ะ
อ่า อ่า บ่าวเฒ่าก็หุงข้าวเต็มหม้อบักแก่เจ๊
บอจะกินตัวกูละเจ๊ก็จะกิน
เจ้
อ่า
ฮะ
แม่หมูเว้าสู่เพิ่นฟังแล้วเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าวเจ้า
เออเจ๊ก็ไปน้ำได้เบิด
จ้า
เออ
แต่ว่าเจ๊นี่สิผัดกะเพรา
เอา เจ๊จะพัดกะเพรา
แม่น
อาท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับผมปู่หนองบัวแดงนะครับชุดบนเป็นบนชุดล่างเป็นล่าง นะครับแล้วก็ชุดสามตัวคนด่านคุณทศนะครับเพิ่นว่าเป็นชุดลับนะครับเพิ่นส่งให้เบ้าเทางวดนี้ถือว่างวดแรกนะครับชุดลับสามตัวตรงๆ
โอ้ ชุดลับเนี่ย
นะครับกับบรับดอกเพิ่นว่านะครับเป็นชุดที่เพิ่น ส่งให้เบ้าเทาเพิ่นว่าอ่าเป็นชุดสามตัว นะครับ อ่างวดที่ผ่านมาปู่หนองบัวแดงนะครับชุด ชุดบนเพิ่นสามสองให้บนมาล่าง นะครับแต่เอางวดนี้เพิ่นเลยว่าเบาเถาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งในเด้อเพิ่นว่าโค้งสุดท้ายนี่ละ นะครับโค้งสุดท้าย อ่า เอา
<coughs>
เบ้ยสมาร์ทข้อใส่พร้อม
จัง จังมาเบิ่งอ่าเจจะฮ้อนแล้วบ่เอามาเบิ่งน้ำกันก่อนท่านผู้ชมจังมาเบิ่งเจผัดกะเพรานะครับผมจออันนี้ยังไงเจเนี่ย
ยัง อืม
เจแล้วเฮ็ดยังไงอ๋อพริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา
อ่าท่านผู้ชมปูหนองบัวแดงนะครับผม อ่างวดที่ผ่านมาเพิ่นปูเพิ่นส่งไม่เบาเถาพี่น้องเบาเถาบ่ได้ลงให้นะครับสามสองให้บนมาล่างนะครับเตาของปูงวดนี้เพิ่นว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง นะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเด่นบนนะครับเป็นเลขติดบนเด้อเพิ่นว่านะครับ เลขติดบนเลขเด่นบนหนึ่งสองสี่นะครับเด่นสองตัวก็คือหนึ่งกับสองนะครับจับคู่ หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์สองสามสี่สองสี่นะครับเพราะว่าชุดหกคู่นี่จะติดหนึ่งสองสี่พี่น้องถ้าสามตัวปูว่าเอาหางเดียวสี่หนึ่งสอง นะครับชุดเน้นบน หนึ่งสองนะครับหนึ่งสองศูนย์สองสองสี่เน้นสามคู่ อันนี้ชุดบนครับชุดล่างเด่นล่างอันนี้เป็นเลขติดล่างพี่น้อง นะครับเลขติดล่างนะครับเป็นว่า ก็เลขเด่นล่างนะครับเลขมาล่าง นะครับเก้าแปดศูนย์เด่นที่เก้ากับแปดนะครับ เก้าเจ็ดนะครับแปดสองศูนย์สามเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านะครับหกคู่นี่จะติดแปดเก้าศูนย์เห็นบ่ท่านผู้ชมนะครับให้เป็นเลขติดบนติดล่างได้พี่น้องเด้อผู้ใดมีเลขเด่นนะครับจับไปใส่ได้เอาเด่นไปชนเด่นเลย นะครับเอาเลขปูนี่ไปติดเลย นะครับ ชุดล่างเด่นที่เก้าเจ็ดแปดสองเก้าหนึ่งนะครับชุดล่างเด่นสามคู่ชุดบนเด่นสามคู่แล้วก็ท่านผู้ชม คนด่านคุณทศพี่น้อง นะครับชุดสองอ่าชุดสามตัวตรงๆนะครับเป็นชุดลับเป็นว่า กับบ่รับดอกพี่น้องก็ส่งมากับลงให้ เอฟ ซี นะครับถือว่าเป็นงวดแรกจะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับอ่าสองชุดตรงๆ นะครับสามเก้าห้ากับสามเก้าศูนย์เนี่ยครับคนด่านคุณทศ อ่าชุดนี้เพิ่นว่า มีที่มานะครับผมอ่า แต่ว่าเพิ่นว่าเอาบ่าวเฒ่าลงโลดเพิ่นว่าส่งมาให้ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งงวดที่ผ่านมานะครับผมชุดหลักสิบบนหลักหน่วยบนของคนด่านคุณทศถือว่าแม่น นะครับหกสามตรงๆหลักสิบหกหลักหน่วยสามลงให้ เอฟ ซี แล้วต่องวด นะครับอ่าชุดบนลงให้ เอฟ ซี แล้วนะครับผมคนด่านคุณทศ อ่างวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลงให้เลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นชุดสามตัวนะครับสองชุดตรงๆ สามเก้าห้ากับสามเก้าศูนย์แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อปู่หนองบัวแดงอันนี้ชุดบนชุดล่าง นะครับอ่าปูว่าลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่นะครับหาเพิ่นท่านได้เห็นงวดนี้หาเพิ่นเห็นแล้วห้างวดหน้าเพิ่นอยากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะพี่น้องนะงวดนี้ทามักท่านผู้ชม ชุดบนเน้นหนึ่งสองศูนย์สอง สองสี่นับเน้นสามคูหนึ่งสองศูนย์สอง สองสี่ชุดล่างเก้าเจ็ดแปดสองเก้าหนึ่งนะครับกับตัวไว้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อนับหรือผู้ใดมักตรงๆสามตัวปูวาสี่หนึ่งสองแคปหน้าจอนะครับผมอ่าคุณเก๋แล้วลงมือแล้ว ผัดตรวจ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 กินหอมหอดพี่แล้วอ่าเป็นยังเจสูตรผัดกะเพราเจอืม
ผัดผัดเน้นเนื้อนะคะ
อ่า ใส่เหมือนระเบิดเจเนี่ย
ปาดหมูโลนึงบ่เจ้น่ะ
บ่เดี๋ยวเครื่องโล
ปาดว่าเป็นหมูโลนึง
หมูหมูเกือบโล
เกือบโลบ่
ฮะ
เกือบโล
ปาด
เจ๊เข้าใจว่าเครื่องโล
<laughs>
อันบ่าวเฒ่าคือบ่ซื้อมาจากสองโลมันพอดี
เออ
เบาบาป
โลด
อืม
เอากระติดผู้ละครึ่งโลเนาะ
ย่านมันเผ็ด
พัดเจพัดอ่า เป็นได้แห่งไรได้เจเด้อ
ค่ะบ่อันนี้อันนี้ก้อนทั้งใส่เครื่องหยัง
ครับ เอ่อท่านได้ใส่เครื่องท่านผู้ชม ผัดกะเพรานะครับบ้าวเทาอ่าหนึ่งไอหุงเขาวแล้วพี่น้องอ่าโอ้กะเพราอะไรปะเจอันนี้กะเพรากับกะเพรา
บ่ ขาว
อืมกะเพราซื้อมาจากตลาดเลยพี่น้องนะครับ
ขาวขาว
อืม
มันแสบตัวเปล่าเท่า
มันหอม
อ้าวโคตรน้ำก็ได้เห็นบ่นั่น
อ่า อ่า
เป็นธรรมดาบ่
เอา <laughs> ว่าพี่เจจะถามมึงได้ลอตเตอรี่เหลือหลายบ่
บ่ค่ะ
เออ
เหลือสี่สิบกว่าใบ
โอ้
ปาดเจ้คือเก่งแท้วะ
เออ เออ
เอ้าไปเฝ้างานเพิ่นดิ
อืม
เออ
มื้อนี้บุญพระเวท
บุญบุญไหนบ่เจ
พระเวท
พระเวทบ่คนหลายบ่
หลาย
เจคนหลายบ่หลายบ่
เพราะว่าสิมีหนังตะลุงอีหยังประมาณนี้ล่ะมื้ออื่นนี่
อ๋อ
บุญสี่วันสี่คืน
มื้อมื้อนี้มีหยังมื้อนี้มีหยังบ่
วันนี้เพิ่น
บุญบ้านยายน้อยพี่น้อง
ที่จริงเพิ่นจะซอยดาว
บุญบ้านยายน้อย
สอยดาวสอยดาวแล้ว
แต่เพิ่นบ่ซอย เพิ่นเมื่อย
อ่า
เจ้าหน้าที่เพิ่นเมื่อย
อืม
อ่า
มื้ออื่นเริ่มเลยลุยเลยค่ะแต่เช้าเลย
อ่าท่านผู้ชม
ค่ะ
กราบขอบบุญขอบคุณนะครับ ปู่น้องบัวแดงนะครับผมขอบคุณคนด่านคุณทศด้วยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับขอบคุณเจลอตเตอรี่
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ให้โชคให้มานเฮงๆเอา
ค่ะโศกๆมันๆได้มื้ออื่นนอนฝันดี
ค่ะ
จังมากินข้าวน้ำกันท่านผู้ชม
รับฝันดี
อ่าคุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับผม
คลิปนี้สวัสดีค่ะ